E-book Checklist สิ่งที่ต้องทำเพื่อเตรียมเปิดตัวแบรนด์มีรายละเอียดยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ จะประกอบไปด้วยคำแนะนำ 6 หัวข้ออัดแน่นจัดเต็มหาอ่านที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว 1. คำแนะนำในการเตรียมแบรนด์ Corporate Identity เช่นโลโก้โทนสี Mood and Tone การถ่ายภาพต่างๆ เป็นองค์ประกอบในการออกแบบแบรนด์ให้เป็นเอกลักษณ์และสร้างภาพจำ 2. คำแนะนำในการเตรียม Marketing Material ทั้งหมด Checklist รูปภาพวิดีโอที่สำคัญจำเป็นและต้องมีในการเปิดตัวแบรนด์ 3. แนะนำการเตรียมหน้าร้านให้พร้อมกับการรับลูกค้าและปิดการขาย แนะนำช่องทางอีคอมเมิร์ซต่างๆ และการตกแต่งหน้าร้านให้ดึงดูด ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ 4. การเตรียมคอนเทนต์หน้าเพจ แนะนำหัวข้อคอนเทนต์ที่สำคัญจำเป็นควรทำในช่วงเปิดตัวแบรนด์ 5. การเตรียมรีวิวชุดแรกเพื่อสร้าง awareness แนวทางการจ้างอินฟลูเอนเซอร์รีวิวที่เหมาะสมกับช่วงแรกในการเปิดตัวแบรนด์ และ 6. แนะนำการยิง ad แบบเน้นสร้าง awareness ในช่วงแรก ทั้งหมดในอีบุ๊กเราเขียนเป็นแบบภาษาคน เข้าใจง่าย ไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็อ่านรู้เรื่อง คนที่เปิดตัวแบรนด์ไปแล้วก็อ่านได้นะคะ เพื่อ recheck ว่ายังมีจุดไหนที่ตกหล่นไปบ้างหรือเปล่า มีเคสตัวอย่างให้เห็นภาพมากมายกันแบบจุใจ อ่านจบทำตามได้เลยทันที พร้อมเปิดตัวแบรนด์แบบปังๆก่อนใคร อีบุ๊กราคาหลักพันนิดๆ แต่ความรู้อัดแน่นหลักแสนที่สำคัญคือซื้อครั้งเดียวทวนซ้ำได้ตลอด คุ้มค่ากว่าการเสียเงินเสียเวลาไปลองผิดลองถูกเองแน่นอนค่ะ เปิดให้จอง 6.6 นี้มีราคาพิเศษเฉพาะ 30 ท่านแรกดูรายละเอียดในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ